ทุกคนมาแล้วค่ะ มาแล้ว ยายหน่อยสำราญมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ มาขอรายงานตัวค่ะ วันนี้ยายหน่อยสำราญย่านผัวพร้อมกับทีมงานค่ะ คนตมสูบปลาของเรานะคะ ทุกคน มาถึงที่บ่อปลาค่ะ มาถึงที่บ่อปลาบ่อที่ 91 ค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ติดเครื่องติดอะไรก็เรียบร้อยค่ะ เป็นบ่อใหญ่พอสมควรค่ะ ความลึกก็ได้อยู่ค่ะ ใหญ่ด้วยลึกพอประมาณนี่ค่ะ เรากำลังติดเครื่องสูบน้ำนะคะทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าเป็นบ่อใหญ่ค่ะ เราต้องสูบไว้แต่หัวค่ำ <laughs> เนี่ยบ่าย 3 โมงเราสูบมาค่ะทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าบ่อใหญ่แล้วก็น้ำเยอะค่ะ เราก็ได้ทำการติดเครื่องเรียบร้อย ต่อไปก็คือรอค่ะ สูบทั้งคืนค่ะทุกคนค่ะ เราจะต้องสูบบ่อนี้ทั้งคืนค่ะ พรุ่งนี้เช้าค่ะ น้ำถึงจะแห้งเนาะ เป็นบ่อที่เราต้องมานอนเฝ้าค่ะ เพราะใหญ่มากค่ะ ถ้าเราไม่นอนเฝ้าทั้งคืนก็ไม่แห้งค่ะ ถ้าเราสูบตั้งแต่ตอนเช้า ก็น่าจะแห้งประมาณนั่นนะคะ 5-6 โมงเย็นก็ไม่มีเวลาทำงานค่ะ เราก็เลยต้องนอนเฝ้าค่ะ <laughs> นอนเฝ้าทั้งคืนค่ะ บ่ายอ่อนแล้วแดดก็ยังร้อนอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนาที่บ่อปลาค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านละทายนะคะ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะทุกคน บ่อนี้เป็นบ่อแรกที่เราได้สูบนะคะ เรามาโซนนี้บ่อยก็จริง แต่ว่าบ่อนี้เราไม่เคยได้สูบค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเจ้าประจำของเขานะคะ แต่ว่าปีนี้เจ้าของบ่อถามขายให้เรา เราก็เลยซื้อค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยเป็นครั้งแรกของเรานะคะ บ่อนี้เราต้องมาลุ้นกันค่ะว่า <laughs> ลุ้นหนักเลยนะว่าจะยังไง เพราะว่าบริเวณนี้เราเหมาไว้ เขาเรียกว่าหนองเนาะ ภาษาชาวบ้าน ภาษาคนบ้านนอกเขาเรียกว่าหนองเนาะ ช่วงนี้เราเหมาเยอะมากเลยค่ะหนองนะคะ หนองนี้ก็จะประมาณหกเจ็ดลูกค่ะ เราเหมาไว้หมดแล้วค่ะ บ่อนี้ใหญ่ที่สุดนะคะ บ่อนี้ใหญ่มาก หกเจ็ดหนองค่ะ เราเหมาไว้หมดแล้ว อยู่นู้น ด้านนู้นก็มีค่ะ ด้านนู้นก็มีค่ะ แต่วันนี้เราสูบบ่อแรกก่อนค่ะ คือบ่อนี้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ เป็นหนองเนาะ ลักษณะของหนองซึ่งเราเหมาหมดทุกบ่อรวมกันค่ะ นี่แหละค่ะ งานของเราคืนนี้ก็คืองานของเราวันพรุ่งนี้เช้าแล้วค่ะ <laughs> ก็มาเม้าท์มอยให้เพื่อนๆ ฟังค่ะ วิถีชีวิตการทำงานของทีมงานคนตมสูบปลาก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนค่ะ <laughs> นี่แหละ มานอนเฝ้าบ่อปลาเนาะ พรุ่งนี้เช้าจะได้ลุ้นกันค่ะว่าเป็นยังไง มีปลามากปลาน้อยก็จะได้อัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆ ค่ะที่รับชมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ <laughs>